YouTube ก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเหมือนกัน อ้าวขึ้นแล้วใช่ไหมไม่ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ครับสวัสดีครับ ลองเดาเลยครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่สกายวอล์กนะครับ นะครับสูงมากเลยนะครับ ครับให้ดูข้างล่างก่อน แต่เสียวจริง <laughs> เสียวกว่าที่กาญจนบุรีนะครับที่นี่ครับ ปึ๊บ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 ดูนะครับอันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนนะครับ หนีเขมรนะครับ หนีเขมรนะครับมาอยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นเมียนมานะครับ หนีการสู้รบตามชายแดนเนี่ย <laughs> โอ้นะครับ อันนี้หลังจากที่สกายวอล์กเปิดนะเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ว่าจะมาตั้งนานตั้งแต่เปิดใหม่ๆไม่ได้มานะครับ โอ้โหสูงมากครับ ดูนะครับดูไปข้างล่างครับสูงมากเลยครับ โอ้แต่ไม่รู้สึกสั่นเหมือนตอนไปเมืองกาญนะ ที่เมืองกาญมันก็สูงเหมือนกันแต่ที่นี่สูงกว่าที่เมืองกาญนะแต่ว่าที่เมืองกาญอ่ะมันรู้สึกว่ามันโยก รู้สึกว่ามันโยกแต่ว่าที่เนี่ยก็แบบ รู้สึกว่ามันแข็งแรงอ่ะตอนไปเมืองกาญแบบมันโยกจริงๆเมืองกาญอ่ะเวลาลมพัดมาครับสวัสดีครับ นะครับขอต้อนรับใครเนี่ยสุรสิทธิ์นะครับ
มาได้นะครับมาได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ ฝั่งตรงข้ามนี้เป็นพม่านะครับเมียนมานะครับ ครับนี่เป็นแม่น้ำกกแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำสาย ครับกั้นพรมแดนไทยกับเมียนมานะครับ
ไม่ใช่ชายแดนกัมพูชานะครับ มีเขมรมาอยู่เชียงรายครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับคืนแล้วครับ มาหนึ่งวันครับมาหนึ่งวันมาถึงเมื่อเช้าครับโอ้ยเออว่ะ
ไม่
เออว่ะจริงๆว่ะ
ช็อตไม่ไหลครับ
คิดว่าโดนคนเดียว
มองมันชอบ
นะครับที่นี่บรรยากาศดีมากครับสวยมากครับสกายวอล์กเหนือสุดในสยามนะครับมุมนี้ก็สวยว่ะ เนาะ
เอามุมนี้ก็สวยอ่ะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
มุมนี้ก็สวยนะครับ
พูดถึงรูปพูดถึงวิวพูดถึงวิวไอ้ว่าคิดถึงอะไรวะ
อ๋อ
เออว่ะเขาแล้วเขารู้ไหมว่ามันไฟมันรั่ว
ผมก็ไม่รู้ผมชึดเมื่อกี้สองรอบอ่ะ
เออ ไม่แต่เขาใส่ไฟไงเห็นไหมเนี่ยเขาใส่ไฟ ถ้ามากลางคืนมันสวยแบบนะงั้นเราอยู่ตรงกลางคืนแล้วค่อยกลับ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียค่าเข้าอีก
นี่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะกลับ 2 ทุ่มเนาะ
ได้ครับบรรยากาศนี้สวยมากครับ
เฮ้ยแต่ว่ากลางคืนสวยนะดูใน TikTok อ่ะเห็นบรรยากาศสวยมาก
เดินไปยุบยุบผมมันก็ไม่
ดูใน TikTok บรรยากาศสวยมากแต่ถ้าฝนตกเป็นจะไม่ปลอดภัยวะ
นั่นแหละ
มันจะช็อตเราไหมอะ
ชัดอีกเมื่อกี้ผมโดนช็อตแล้วสองรอบ
เนาะ ครับสวัสดีครับเก่งเป็นไงบ้างครับทางนู้นนะครับ นะครับเป็นไงบ้างทางขุขัน ระเบิดหยุดยิงยังครับ ตอนนี้หนีจากลูกระเบิดของเขมรนะครับมาอยู่ที่ เชียงรายนะครับมาดูชายแดนพม่านะครับฝั่งตรงข้ามเลยนะครับมาสกายวอล์กเหนือสุด ในสยามนะครับ ที่วัดพระธาตุผาเงาถ้าจำไม่ผิดชื่อไม่ผิดนะครับ วันนี้ก็มาบ่อยมาก <laughs> เป็นอีกวันหนึ่งที่มาบ่อยมาก บรรยากาศดีมากครับสูงมากครับตรงนี้ น่ามาครับค่าเข้าคนละ50 บาทนะครับ <laughs> ค่าเข้าคนละ50 บาทครับ
หัวซะ
ก็
มันกระจกไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้มันยุบยุบอ่ะเหยียบไปยุบยุบอ่ะ
แต่ที่ พระธาตุอะไรอะ มีพระธาตุหนึ่งที่อยู่เชียงแสนอันนั้นก็สูงเหมือนกันแต่ว่าไม่ยาวเท่าที่นี่นะ ที่นี่ได้ยาวกว่า แต่เห็นใน TikTok ที่นี่บรรยากาศตอนคืนสวยมากนะตอนแรกกะว่าจะมาตอนคืน ทำไมเราไม่พักแม่สาย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วเรามาอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งเสียตังค์อีกรอบหนึ่งดิ <laughs> แต่ดูใน TikTok ที่นี่บรรยากาศสวยนะเขาตกแต่งประดับไฟสวยงามครับนะครับอันนี้นะครับถ้าใครได้มีโอกาสมาที่แม่สายนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าโอเคนะ แต่ว่าตอนมาเรามาตอนช่วงเย็นๆนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งคือมันไม่ร้อน
อย่าจับราวนะครับราวไฟช็อตนะครับ
ไม่ร้อนแดด <laughs> อย่าจับราวใช่ไหมอย่าจับราวเนี่ยจับอย่าราว
ไง ราว
นะครับบรรยากาศสวยมากครับ มาไม่ถ่ายรูปให้เลยเว้ย
เอ้า
ที่มากับใครอ่ะ ลืมชื่อมันแล้วที่มากับรามรามเนี่ยเสร็จแล้วอ่ะที่มาตอนนั้นอาราม สวยมาก บรรยากาศแบบดีมากค่าเข้า50นะค่าเข้า50ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบครับเดินดูบรรยากาศก่อนยังไม่คุ้ม50 บาทเลย รามบรรยากาศดีมากนะรอบที่แล้วมาเขาทำแต่ยังไม่เสร็จตอนมารอบก่อน ตอนหลังมาจากกับรามมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับค่าเข้า50 บาทนักเรียนนักศึกษา ที่เคยมากับรามจำได้ไหมรามปีนั้นอ่ะ นั่นแหละ ตอนนั้นเขายังไม่ทำเนาะตอนมากับรามพอกลับไปนิดหน่อยเขาเริ่มทำตอนเขาเริ่มทำได้มาแต่ไม่ได้เข้า แล้วตอนนี้เห็นว่าเพิ่งเสร็จ ปีนี้ป่ะ
ดีเลย
เพิ่งเสร็จปีนี้ป่ะ
อันนี้ก็ช็อต
เพิ่งเสร็จปีนี้ เพิ่งเสร็จปีนี้แต่นี่ตอนที่เรามาถ่ายรูปมุมนี้ได้นะ เห็นไหมคน แต่สวยอยู่ทางคืนไปดูใน TikTok แสงสีใช้ได้ แสงสีสวยมากครับ โอ้สวัสดีผู้ชมนะครับอ๋อ อยู่เชียงรายนะครับนาวครับอยู่เชียงรายครับตอนนี้
ไม่รู้จักไม่ต้องทักอะไร
ฝั่งนี้เมียนมานะครับเนี่ยคิดถึงบ้านนะครับ <laughs> เฮ้ยคนนี้เป็นพม่า อันนี้ฝั่งนี้เป็นเมียนมานะครับท่าขี้เหล็กนะครับฝั่งตรงข้ามครับ ก็ ทำไมผู้ชมเยอะจังไม่ได้คาดหวังว่าจะมีผู้ชมเยอะขนาดนี้
อะไรอะดูครับ
อันนี้มาด้วยไงรามมาด้วยใช่ที่แม่สายครับอันนี้เหนือสุดแดนสยามครับ
ไอ้บูบอก
ไหนไม่ได้อ่านทุกคนเลยขออภัยด้วยถ้าไม่ได้อ่านของใคร บรรยากาศดีมากครับ ไม่ร้อนเนาะ น่ามานะรามมาอีกมาอีก ตอนแรกว่าจะชวนมาอยู่แต่ก็กระไรอยู่ อันนี้มาแบบแป๊บรีบๆนะ หยุดเสาร์อาทิตย์แต่มาเที่ยวเชียงราย <laughs> ใช่ครับที่นี่ที่แม่สายครับ น่ามาอีกนะครับมีโอกาสที่นี่ที่เที่ยวเยอะครับ ครูครับพี่ปลื้มคิดถึง ใครวะพี่ปลื้มไหนอีก ปลื้มก็ชื่อเยอะจริง
เชิญเข้ากล้อง
พี่ปลื้มนี่คือใครวะไม่รู้จักไม่ต้องทักคือใคร
ไอ้วอลโว่ไอ้โว่
อ๋อไอโว ตรงนี้ครับแต่ตอนนั้นมันยังไม่สร้างใช่ครับตอนนั้นมันยังไม่สร้างเห็นไหมมันมีแมงป่องตัวใหญ่อยู่ฝั่งนั้น ตรงนี้เป็นทางลงตอนเราลงนะครับ
บรรยากาศสวยนะครับ
บรรยากาศดีนะ
ไม่ค่ายใช่
ไม่ถ้ามากลางวันก็ดีแต่มันร้อนไง อันนี้เรามาแบบตอน
เย็นๆครับเย็น
เย็นก็ดีแต่ตอนรอบที่แล้วมาตอนเย็นด้วยมาตอนกลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ตอนที่มาจากตอนมากับรามไม่ได้มากลางคืนเนาะเพราะว่าเรากลับไปนอนเชียงรายเนาะ แต่หลังจากมากับรามได้มาอีกรอบหนึ่ง มาตอนกลางคืนด้วยแบบอย่างสวยอะบรรยากาศดีมาก แต่ตอนแรกว่าคืนนี้ว่าจะ ใช่มีแมงป่องยักษ์เข้าอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่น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  นะครับ ใช่ตอนนี้ยังมีรูปแมงป่องอยู่ครับ บรรยากาศดีมาก
มันไม่บอก
นู่นไงดำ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 อันนั้นมีแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ปู ปูไม่บอก
แต่ก่อนมาก็ถ่ายรูปแต่แมงป่องนั้น บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นยังเปิดเพลงเสียงเพลงพม่า บรรยากาศที่ชายแดนครับไม่รู้บรรยากาศที่ชายแดนกัมพูชาเป็นไงบ้างครับตอนนี้ ได้ข่าวว่ายังยิงกันอยู่เมื่อวาน ไม่รู้ครับมีร้อนมาเพิ่งเย็นครับ
นี้เขมรไม่อยู่ใช่ไหม
ทำไมฝั่งนี้เขาใส่อย่างนี้เขาไม่ใส่กระจกทั้งหมดแต่ว่า
ลูกเจ็บ
มันก็อันนี้
ดูว่าหลังคืน
มันอันนี้งบเปล่าเพราะถ้าใส่กระจก หนา ครับชมบรรยากาศนะครับด้วยกันนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ตกนะเพราะว่า เมื่อกี้รุ่นฝนตกอยู่นะเพราะว่ามาจากดอยตุงนะครับ ว่าจะไปถ้ำขุนนางน้ำนางนอนก็ไม่ได้ไปไปไม่ได้ปิดครับ อยากไปน้ำตกขุนกรน้ำตกขุนกรก็ปิดครับ ไม่ต้องไปแล้วมั้งไอ้วัดที่เชียงแสน
ได้ครับ
พวกนี้เช้าเราก็เที่ยวในเมืองเลาะในเมืองแบบชิวๆ
ได้ครับ
ที่เชียงแสนมันก็ ที่นี่น่าจะเอาที่เชียงแสนนะ สกายวอล์กแต่ตอนมารอบกลับไปกันรอบไปพีรอบนั้นเนี่ย แบบบรรยากาศดี โอ้โห เฮ้ยวันนี้เอารถขึ้นวันนี้เอารถขึ้นตาม ขึ้นมาได้มาสองคน
แพ้เด้อ
มาสองคนขึ้นทางขึ้นนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นนั่นแหละ สุดยอดมาก ด่านเปิดให้ข้ามไหมด่านเปิดเดี๋ยวครับนั่นครับ เห็นไหมครับเห็นคนเห็นสะพานไหม นั่นครับ มีคนเดินข้ามอยู่เมื่อกี้มาจากจุดนั้นนะครับ มาจากป้ายเหนือสุดแดนสยามอยู่
เขาจับไม่โดนช็อตมันจับโดนช็อตเลย
แต่เขาเขียนว่าห้ามจับนะเราก็ไม่ควรจับ
นู่น
มือเราเปียกหรือเปล่า
ไม่นะมือผมไม่ได้เปลี่ยนนะ
ไอ้นี่
บอกเลย
หลอก
เขาจับได้นั่นเดียว เอาเหรอเขาจับได้เหรอเรา
ทำไมเขาจับได้แล้วทำไมเราจับแล้วโดนช็อตอ่ะ
ไม่รู้ผมจับผมยังโดนช็อตเลย ผมจับ 3-4 รอบผมโดนช็อตทุกรอบเลย
ไปถามเขาดิ ไปถามเขาดิ
ไม่
ถ่ายรูปให้ด้วยดิไม่ถ่ายรูปให้ด้วยเลย
แบบสมมติไม่รู้เลย ตั้งแต่เปิด GPS เลย
ไม่บอก ก็เอาไว้ใต้นั้นมีแต่ถ้าลงไปแล้วจะขึ้นมาได้บอก
ไม่ได้
โอ้อะไรเนี้ยไม่บอกตั้งแต่อยู่ข้างใน
เขาโดนช็อตละ เขาโดนช็อตละเราก็โดนช็อต
เราก็เลยว่าทำไมเขาเนาะ
เขาจับไวไปหรอรู้หรอ
นั่น แล้วทำไมน้องมันจับมันไม่โดนวะแล้วทำไมเราโดนวะ
ไม่แต่ผู้หญิงเสื้อชมพูโดน
ไม่ ไอ้เสื้อขาวก็ไม่โดนนะน้องเสื้อขาวก็ไม่โดนแต่ทำไมเราจับแล้วโดน
ไม่ใช่ สงสัยเราน่าดึงดูดหรือเปล่า
ฝั่งนู้นไทยหรือเมียนมาเนี่ยฝั่งของพระนั่นไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดีว่ะ ที่นี่ดีอ่ะ
ใช่ใช่
ดีต้องมารอบหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าภาษามาเลย
อ๋อ ขอแม่เขามาเด้อขอแม่เขามาเด้อ
ได้ครับ
ออกค่ารถเองเด้อออกค่ารถเอง
ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้เสียงช็อตผมเมื่อกี้
กระจกมันจะแตกแปะอ่ะ
โอ้ยเลยไปก่อนแล้ว
เห็นไหมเชียงรายน่ามาเที่ยวกว่า
ได้ครับ
เยอะ
แต่ใช่ครับ
เนาะ นั่งรถแค่คืนเดียวเอง
ใช่
เนี่ย รอบนี้มาแค่ มาเย็นวันศุกร์กับเย็นวันอาทิตย์ <laughs> คือดูนะวันจันทร์เรียนวันจันทร์ทำงานปกติ ได้ไปสามเหลี่ยมทองคำไหมครับรุนโชคไหมอ๋อ ตอนแรกว่าจะไปรามพอดีเมื่อเช้าพากันไปเลาะในเมืองก่อนแล้วก็เลยว่า เย็นๆจะมานอนมาแม่สายแล้วจะกลับไปนอนเมืองคืน ก็ไป พระธาตุดอยตุง แค่นั้นแหละเมื่อกี้อะ ตอนแรกว่าจะไปสามเหลี่ยมทองคำต่อแต่ว่าคิดว่ากลัวเหนื่อยเพราะแบบเวลาน้อยอ่ะ มาแป๊บเดียว กลัวเหนื่อยไม่ไหว <laughs> ก็เลยว่า ไว้วางแผนใหม่ ถ้ามาสัก3 วัน 2 คืนนี่
ได้
เที่ยวแบบชิลจริงๆมาเที่ยว7 วันก็ยังได้เนาะเชียงรายมีหลายที่ที่ยังไม่เคยไป
ได้ ไม่ต้องไปก็ได้แค่ขับรถเล่นบนภูเขาก็ได้ บรรยากาศดีจังเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้ารามนัดแนะกันใหม่หาเวลามาหาเวลามาหาเวลามา แต่สัปดาห์หน้าไม่ได้ว่าสัปดาห์หน้านะ มีติดอบรมวันนี้ก็มีอบรมนะ อบรมเรื่อง5 โมงเย็นอบรมออนไลน์
ครับบิดครับบิดครับ
<laughs> อบรมตามศักยภาพที่อยู่บนดอย <laughs> ยังไม่ทำแบบทดสอบหลังอบรมอยู่เดี๋ยวน่าจะได้กลับไปต้องไปเคลียร์แล้วไปทดสอบหลังอบรมครับ นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวทริปหน้าใครจะมาครับเตรียมเงินไว้ครับค่ารถนะครับเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับสวัสดีครับ